ยินดีต้อนรับสู่ไอเดีย DIY ทำเองได้ง่ายๆค่ะ วันนี้นะคะเราจะมาทำ แอปเปิ้ลครัมเบิ้ล ในถ้วยกันค่ะ ซึ่งเราก็จะอบ Apple Crumble ด้วยไมโครเวฟ เราสามารถทำทานเองได้ง่ายๆนะคะ รับรองว่าสูตรนี้อร่อยแน่นอนค่ะ เดี๋ยวเรามาดูอุปกรณ์ที่เราจะต้องใช้กันก่อนนะคะ อันนี้จะเป็นส่วนผสมทั้งหมดสำหรับทำ แอปเปิ้ลครัมเบิ้ล นะคะ อันแรกจะเป็นถ้วยเซรามิก 1 ถ้วย ซึ่งเราอุ่นเนยให้ละลาย 1 ช้อนโต๊ะนะคะ ต่อไปเป็นแป้ง 4 ช้อนโต๊ะ น้ำตาล 2 ช้อนโต๊ะ ไข่ไก่ 1 ฟอง ผงฟูใช้สักเล็กน้อย หรือว่าประมาณเศษ1/8ช้อนโต๊ะนะคะ ต่อไปจะเป็นแอปเปิลหั่นเป็นชิ้นเล็กๆ ซึ่งเราใช้แอปเปิล2ชิ้นใหญ่ๆ หรือสักประมาณเกือบจะครึ่งลูกนะคะ หั่นเป็นชิ้นเล็กๆเดี๋ยวเรามาเริ่มทำกันเลยค่ะ ขั้นตอนแรกนะคะ ใส่น้ำตาลลงไปผสมกับเนย คนให้เข้ากัน ต่อไปใส่ไข่ และตีส่วนผสมให้เข้ากันขั้นตอนต่อไปใส่ผงฟูลงไปในแป้งสักเล็กน้อยนะคะ คลุกเคล้าพอเข้ากัน หลังจากนั้นเทลงไปในชามผสม คนส่วนผสมทั้งหมดจนเข้ากัน พอเข้ากันดีแล้วเราเติมแอปเปิลลงไปพอเราทำส่วนผสมสำหรับอบแอปเปิลเสร็จแล้วเราก็จะวางแยกเอาไว้สักพักนะคะ ขั้นตอนต่อไปเราจะมาทำส่วนที่เป็นครัมเบิลกันค่ะ เราก็จะใช้เนยสักประมาณ 1 ช้อนโต๊ะ น้ำตาล 1 ช้อนโต๊ะ และแป้ง 2 ช้อนโต๊ะนะคะ เทส่วนผสมทุกอย่างลงไปในถ้วย สำหรับการผสมครัมเบิลนี่นะคะ จะเหมาะที่สุดถ้าเราใช้มือคลุกเคล้าให้เท่ากัน เราก็จะใช้มือนี่แหละค่ะ ค่อยๆ คลุกเคล้าจนกว่าส่วนผสมทั้งหมดจะเข้ากัน พอส่วนผสมเข้ากันดีนะคะ เจ้าครัมเบิลเนี่ยเขาจะไม่จับตัวเป็นก้อนๆนะคะ เขาจะเป็นเหมือนเป็นก้อนหยาบๆแบบนี้ค่ะ เป็นชิ้นๆหยาบๆ หลังจากนั้นนะคะ เราจะนำครัมเบิลมาโรยลงบนหน้า โรยลงไปให้ทั่วแบบนี้ค่ะ และเราก็จะนำไปเข้าเตาอบใช้ไฟ 750 วัตต์ ประมาณ 60 วินาทีถึง 90 วินาที พออบเสร็จแล้วนะคะ เราก็จะโรยหน้า Apple Crumble ด้วยผงซินนามอน หรือว่าถ้าเรามีไอศครีมวานิลา เราก็สามารถโรยหน้าด้วยไอศครีมวานิลาก็อร่อยเช่นกันค่ะ เพียงเท่านี้นะคะ เราก็จะได้ Apple Crumble สูตรอร่อยที่สามารถทำทานเองได้ง่ายๆค่ะ เราหวังว่าคุณผู้ชมคงจะได้รับความสนุกจากวิดีโอของเรา คุณสามารถติดตามรายการของเราได้ทาง YouTube Channel และสามารถกด Subscribe ได้ฟรี เพื่อที่เราจะได้แจ้งข่าวคุณเป็นคนแรกเวลาที่เรามีวิดีโอใหม่ๆ และเราอยากให้คุณผู้ชมช่วยแชร์วิดีโอนี้ให้กับเพื่อนๆของคุณ เพื่อที่เพื่อนๆจะได้มาสนุกกับเราด้วย ขอขอบคุณที่ชมรายการ ไอเดีย DIY ทำเองได้ง่ายๆ แล้วกลับมาพบกับเราได้ใหม่ในวิดีโอหน้าค่ะ สวัสดีค่ะ